เราจะสู้กับคันนี้ได้ไหมวะ อยากลองวะอยากวัดวะ อืมขึ้นนะหมอบขึ้นนะ โอเคครับสวัสดีครับ ผมผมช่องสอยจอน้องกำมันเช่นเคยนะทุกคน คลิปนี้ก็ เอาบักโน่มาลอง วิ่งดูใหม่นะเพราะว่าผมลองเอาใส่ ชามที่ขุดชามดูนะ ว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ เราจะไปเทสด้วยกัน นี่นะศูนย์นะทุกคน ไว้เนี่ยแหละ รถจะวิ่งได้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ แต่ไปลองดูก่อน รอบมันรอบต้นมันมาไวกว่าเดิมว่ะดูนะทุกคน อันนี้เม็ดหนักนะผมใช้เม็ด เบอร์สิบเบอร์สิบสองนะ ไม่รู้รถมันวิ่งได้เท่าไหร่ จะมาลองวิ่งดู แต่สายพานมันไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่เพราะมันมันยานแล้วทุกคนสายพานเก่าตอนแรกว่าจะถอดมาทั้งยวงนะแบบแบบแต่ว่าเอาสายพานตัวนั้นมาใส่ด้วยนะเบอร์สามสิบนะ อันนี้ก็เป็นสายพานเดิมมันอยู่มันสึกแล้ว ไม่รู้รถจะวิ่งได้หรือเปล่า ทำเชื่อท้ายยังไงมันก็วิ่งดีกว่าเดิมอะ เกินร้อยนี่ผมก็ดีใจแล้วแต่ก่อนน้ำหนักผมแปดสิบห้านะวิ่งเกินร้อย เราจะสู้กับคันนี้ได้ไหมวะ อยากลองวะอยากวัดวะ มาเนี่ยท้ายมาแล้ว นั่งขับแรงเหรอ เดี๋ยวเจอคันนี้สวนไปจะรู้สึก อุ้ยเหี้ยลมแรงว่ะ มาเนี่ยร้อย จี พี เอส แล้ว หนึ่งร้อยแล้ว ท้ายแม่งมาเฉยว่ะ หนึ่งร้อยหนึ่ง จี พี เอส แล้ว <laughs> รอทางโล่งๆก่อนเดี๋ยวจี้ตูดกันนี้ดู เอ้ยนั่งขับเว้ยศึกนั่งขับครับ เอ้ย จะแรงแค่ไหนไหนลองดิ มันขึ้นนะ ผมรถมันอยู่ข้างหน้าผมไม่กล้าบิดต่อ อยากดูตูดนะครับ อยากรู้คันนี้จะแรงเท่าไหร่ รถผมยังไม่สุดนะ ไม่สุดแล้ว สุดแล้ว หนึ่งร้อยชีวิต <laughs> เฮ้ยคันนั้นมันแรงกว่าผมนะจริงๆอ่ะพูดจริงๆอ่ะ เออแต่น้ำมันผมมันบางทายละ ผมไล่ ยังไม่เสร็จนะ ถ้าหมอบนะอ๋อ ขึ้นนะหมอบขึ้นนะ บ๊ายบาย สนุกว่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะมาหมอบดูว่ารถมันจะทีเรียจะขึ้นเท่าไหร่นะทุกคน ชอบว่ะสนุกว่ะคลิปนี้ ผมจะมาทำแบบ story รถเดิมๆนะ ว่ามันจะแรงไหม มันขึ้นไวต้นมันขึ้นไวกว่าเดิมรู้สึกว่าขึ้นไวสำหรับรถเดิมนะ มันคงไม่ไปแรงเท่ากับลูกใหญ่หรอก ใครว่าไม่แรงก็ช่างมันเถอะ <laughs> โอ้ยลมแรงมากเลย เดี๋ยวให้รถคันนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะหมอบด้วยนะ มันไม่ไปสักทีอ่ะโอ้โหเช้าอ่ะ ไม่อยากชนลม เออไปไป น้ำมันมันบางมานิดหนึ่งว่ะผมต้องขึ้นเป็นเบอร์ร้อยห้าแล้วแหละทุกคน เม็ดก็โคตรดักเลย อยากรู้นะว่าเม็ดหนักมันมันเวลาหมอบมันจะขึ้นไหม เอาหมอบเลยก็ได้ โอ้ยลมแรงมากเลย ดูดูต้นไม้ดิทุกคนลมแรงมาก โอ้ไม่ไหวแล้วลมปะ ผมว่าไปไปอีกทางหนึ่งดีกว่าปะทางนี้ลมเยอะมากเลย เดี๋ยวย้อนกลับแม่งเลยงั้น ลมมันแรงอะชนลมมากเลยทางเนี้ย โอ้ยลม จะลองกลับรถตรงนี้ดู หมอบใหม่อีกรอบ ตอนตอนที่ว่าตามคันนั้นมาเออมันมันทันนะถ้าผมหมอบอะแซงได้เลย อยากรู้ว่ารถลูกเดิมแล้วก็ใส่แคมแต่งมันมันมันจะวิ่งเท่าไหร่นะ แล้วค่อยไปทำลูกกันว่ารถมันจะขึ้น ไปเท่าไหร่เวลาเราทำลูกทำซีซีขึ้นไปอะ เนี่ยเม็ดโคตรหนักเลยเฮีย แต่มันขึ้นเร็วกว่าเดิมเยอะเลย น้ำมันมันก็บางด้วยแหละ ทำให้รถขึ้นช้านะส่วน ใครที่จะไล่รถก็ไล่ให้มันสมบูรณ์นะ เออมันขึ้นร้อยอยู่ เออถ้าไม่ชนลมมันขึ้นดีว่ะ ชนลมวิ่งไม่ออกเลย เนี่ยชนลมนั่งขับก็ถึงร้อยอ่ะ หรือว่าเราต้องไปผ่าท่อวะทุกคน ผมดูเหมือนรถมันแรงเหลือๆไงไม่รู้วะ เพิ่งใส่เม็ดมามันยังไม่เข้าที่หรือเปล่าวะ เออเพิ่งใส่มาเมื่อกี้เอง แล้วก็มาลองวิ่งดู น้ำมันก็บางโดยรถ เออ มาทางนี้วิ่งดีเฉยเลย ว่าจะทันไฟเขียวหรือเปล่า ทันไป เออมันน่าจะเพิ่งเข้าที่มั้ง รถมันวิ่งแปลกๆไปเมื่อกี้ แต่น้ำมันบางด้วยแหละ แล้วหักดีแม่งลมแรงไปทางนั้นวะ เออก็ประมาณนี้นะคนเมื่อกี้มันได้ถึงร้อย ร้อย ร้อยสองร้อยสามมั้ง จี พี เอส อ่ะ หนึ่งร้อยสองหนึ่งร้อยสามนะไม่ใช่ร้อยสามร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะ เออ เมื่อกี้นั่งขับ แข่งกับคันนั้นแหละมันชื่อรถรุ่นอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าหมอบถ้าหมอบอะแซงเอาพูดเลยถ้าหมอบอะแซง ได้อยู่ประมาณ ไม่ถึงร้อยสิบ จี พี เอส อะ ผมให้เต็มที่อะ ก็ประมาณนั้นแหละ